โว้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 
ตาย
ถอยก่อนให้พื้นที่มัน ไม่ต้องกลัว อย่าไปมุงขอละขอก่อนวางปืนลง
โว้ เจ๋ง
มามะ
ไง
ไงออกมา
ไงมานี่มาเอามามามาไอ้หนูมา มามามา มามา มา ออกมาสิเว้ย
ขอละมันยังไม่รู้ภาษาเรามันยังไม่เข้าใจที่เราพูด
แกทำหุ่นปัญญาอ่อนให้ข้างั้นเหรอ
นายทำมันกลัว เข้าไปรอในครัวไป นินจาคุงไปรอในครัวเดี๋ยวฉันจัดการให้ ฉันเอาอยู่ไปกินเบียร์รอหรืออะไรก็ได้
ไง มา
นี่มัน มันฟังฉันรู้เรื่องมะ
ว้าว ได้ผลด้วย
นี่ไอเด็กบ้าคอม มันฟังรู้เรื่องหรือเปล่าเวลาฉันพูดอ่ะ
ไม่ตอนนี้ยัง อีกหน่อย
นี่ไม่ต้องกลัว มา
ออกมา
ออกมา
<laughs> นั่นแหละ
เอานะมามา
มามา
มาไม่มีใครทำอะไรหรอกเนี่ย นั่นแหละมา มา ดีมาก ดีมากมารู้ว่าฟังไม่รู้เรื่อง ไม่ต้องกลัวมา อย่างนั้นแหละ ไม่มีอะไร
บ้ามากเลยว่าไหม
อยากได้เหรอ ชอบเหรอ
น่ารักอ่ะ
ใช่
มันเหมือนเด็กเลยนะ
นาฬิกานาฬิกา นาฬิกา
นาฬิกา
อัศจรรย์
นาฬิกา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอไปเอาอะไรมาแป๊บนึง
เจ๋งมาก
เฮ้ย
ไม่ไม่มีอะไร นี่ อะไรเอ่ย นี่ดูนี่ ดูนี่ฟังนะ ตัวกุ๊กไก่
ใช่ กุ๊กไก่ โกไก่
โยลันดี
โยลันดี
ใช่ เยี่ยม
ดีออน
ดิออน
ดูท่าทางชอบใจ หรือมันชอบแชปแฮปปี้ เออเนอะตั้งเป็นชื่อเลย แชปปี้
ไม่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 มันไม่น่าเชื่อ
แชปปี้
ใช่
ไม่
ชอบแล้วชื่อนี้
ดีเข้าท่าแชปปี้
ใช่
แชปปี้ได้
ก็ได้
กุ๊กไก่
กุ๊กไก่ใช่
กุ๊ก ไก่
นี่มันหาเหวอะไรกันวะเนี่ย
เยี่ยม
เอาแค่ปรับตัวให้มันใช่
กุ๊กไก่
มานี่
อย่าไม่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 อย่าไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาการคีออกจากหัวมันก่อน
เฮ้ย ว้าว นี่ เดี๋ยว ลิซ่า
แกละโผล่มาอีกจะโดนจัดหนัก
หุ่นผมตัวนี้พิเศษ ไม่อยากขัดใจแต่ว่าพรุ่งนี้ผมอยากเจอมันอีกคุณตกลงแล้วนี่
นะเธอรับปากเขาแล้วนะแค่เข้ามาฝึกหุ่นเท่านั้นนะ
ขอร้องให้ผมได้เจอมันตามที่คุยกันไว้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไว้มาใหม่แชปปี้ไว้มาใหม่
เฮ้ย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 ไปไหนวะเนี่ย หายไปไหนอะ คิดทำอะไรเนี่ยดิออน เชื่อมต่อเครือข่ายสเกล สเกลยี่สิบสองเปิดอยู่เหรอหมายความว่ายังไงว่าเปิดอยู่สเกลยี่สิบสองการ์ดคีย์ติดตั้งอยู่